เราพาท่านผู้ชมไปที่จังหวัดอุทัย เดี๋ยวไปดูภาพผู้ชายคนนี้กัน
อันนี้จะไปโรงเรียนเหรอคะ
อ่ากำลังจะฟังเรียนแต่ผมจะเอากลับไปเรียนที่ทัน
อ๋อ
ผมไม่ได้โทษการศึกษาที่นี่นะ แต่ผมต้องการอยู่ใกล้ลูก
อื
ผมมาพอดี
ม
เรื่องปัญหาครอบครัวผมไม่อยากจะบอกนะ
อันตรายมาก อันตรายมากเลยครับผม
เนี่ยนะครับผู้ชายคนนี้นะครับก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นโรคจิตเวชหรือเปล่า นะครับมาลักพาตัวเด็กนักเรียนที่ยืนอยู่ริมถนน และก็บอกว่าจะพาเด็กทั้งสองคนเนี่ยกลับไปอยู่ด้วย ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็เข้ามาช่วยเหลือเด็กไว้ แต่ กว่าจะยอมเนี่ยนะครับทำเอาเจ้าหน้าที่เนี่ยว้าวุ่นกันเลยทีเดียวนะครับ ตำรวจภูธรลานสักได้รับแจ้งเหตุจากชาวบ้านว่ามีชายสติไม่ดีเนี่ยมาลักพาตัวเด็กนักเรียนที่ถนนสายลานสักแถวสะพานเหล็กบ้านปุ้งกระเชออำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานี หลังจากได้รับแจ้งครับทางเจ้าหน้าที่สายตรวจจึงรีบรุดมายังที่เกิดเหตุครับ พบผู้ก่อเหตุเป็นชายอายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีการแต่งกายก็อย่างที่เห็นในภาพนั่นแหละครับท่านผู้ชม ยืนคุมตัวเด็กทั้งสองคนอยู่ครับซึ่งเด็กเนี่ยก็ยืนร้องไห้ด้วยความตกใจ อยู่ที่บริเวณริมถนน พร้อมกับชายดังกล่าวตะโกนบอกว่า จะมีคนมาลักพาตัวลูกของตนเองไป ในส่วนของชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ครับต่างก็หวั่นกลัวเด็กจะได้รับอันตรายและก็เกิดอุบัติเหตุจากข้างถนนเนี่ยนะฮะเนื่องจากชายดังกล่าวเนี่ยอยู่ในสภาพไม่ปกติ ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยจึงเข้าไปพูดคุยพร้อมกับเจรจาอย่างใจเย็นครับ และได้พูดคุยกับชายดังกล่าว เขาบอกว่ายังไงครับ เขาบอกว่าที่พามาเนี่ยเป็นลูกของเขา อันแน่ เขาเนี่ยมีลูกอยู่สามคนส่วนสองคนนี้เนี่ย เป็นลูกสาวของเขา ซึ่งเพิ่งต่อสู้กับทางฝ่ายศัตรูมา แล้วก็ได้ลูกมาเนี่ยเพียงสองคนอีกหนึ่งคนเนี่ยถูกศัตรูของเขาเนี่ย จับเอาไว้ จึงอยากจะพาเด็กทั้งสองคนนี้กลับไปให้เร็วที่สุดเพื่อความปลอดภัย และจะกลับไปต่อสู้กับศัตรูเพื่อนำลูกอีกคนหนึ่งกลับมาให้ได้ โดยนำตะกรุดไปใส่ที่คอให้ชายดังกล่าวแล้วก็บอกว่าเอ้า เนี่ยตะกรุดเนี่ยแหละเราเพิ่มยศให้นะ ยศเนี่ยเป็นยศที่ใหญ่มากแล้วก็จะเอาไปสู้ต่อศัตรูได้ ชายดังกล่าวหลงเชื่อครับจึงปล่อยเด็กมากับทางเจ้าหน้าที่ และทางเจ้าหน้าที่ก็ได้นำตัวมาที่สถานีตำรวจภูธรลานสัก พร้อมกับแจ้งกับญาติของชายดังกล่าวเนี่ย เพื่อส่งตัวไปบำบัดและรักษาสภาพจิตต่อไป ทางทีมข่าวจึงอยากได้ข้อมูลว่าเอ๊ะชายดังกล่าวเนี่ยแกเป็นใคร จับฉันมันทำไม แกต้องการอะไรเนี่ยอย่างที่เพลงใน ติ๊กต็อก เขาร้องเนี่ย และสอบถามไปยังผู้ปกครองของเด็กนั่นก็คือคุณปู่ คุณปู่ชื่อว่าคุณปู่วุฒิครับอายุแกก็น่าจะประมาณหกสิบปี แกก็บอกว่ารู้จักกับคนร้ายเป็นอย่างดีเลย และเด็กที่ชายสติไม่ดีพามานั้นเนี่ยก็เป็นพ่อของเด็กจริงๆนะ แต่ในช่วงหลังเนี่ย เขาเกิดอาการไม่ปกติคล้ายกับคนเสพกัญชาจนหลอนแล้วสติหลุด จึงได้รับสิทธิอนุญาตของทางแม่ซึ่งเป็นภรรยาของผู้ก่อเหตุนั่นแหละค่ะ ให้ตนเองเนี่ยมาเลี้ยงดูเด็กทั้งสาม และเป็นผู้ปกครองเด็ก คอยรับส่งเด็กนักเรียนทั้งสามคน ไปโรงเรียน ล่าสุดเนี่ยนะครับ ในวันนี้เกิดเหตุเนี่ยตนเองได้นำเด็กทั้งสามคนเนี่ยไปโรงเรียนแต่จู่ๆนายสถาปัตย์เนี่ยได้เข้ามาที่บ้านของตนเองและเข้ามายื้อแย่งเด็กโดยอ้างว่าจะนำเด็กไปอยู่ด้วย ตนเองเนี่ย ห้ามไม่ให้เด็กไปจึงได้มีการต่อสู้กันจริง จนได้รับบาดเจ็บ ทันใดนั้นเนี่ยนายสถาปัตย์ก็แย่งเด็กไปได้สองคนเป็นผู้หญิงทั้งคู่ส่วนอีกคนนึงเนี่ยเป็นเด็กผู้ชายตนเองจึงยื้อแย่งมาได้ แล้วนายสถาปัตย์ก็พาเด็กทั้งสองเนี่ยเดินเท้าออกไป แล้วก็ไปยืนอยู่ข้างถนนท่ามกลางรถวิ่งไปมาเดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันสักนิดหนึ่งครับ
เออ ตอนเช้าจะพาเด็กไปโรงเรียนใช่ไหมเนี่ยอืมนี่คำประชาเด็ก เขาจะเอากลับไปเรียนที่ทับทันแล้วก็เอาไปดูแลเอง แต่เขาดูแลไม่ได้ดูการแต่งตัวเขาเนี่ยอืมนี่เราต้องแยกเด็กออกมาตำรวจทับทันเขาเอามามาทีหนึ่งแล้วเขาก็เลยไม่พอใจ
ญาติอ่ะ
เออไม่พอใจไง นี่เราต้องแยกเด็กมาเด็กร้องไห้
อืม พี่แล้วเขามีประวัติอะไรไหม
โทรเช็ค ดูกัญชาดูกัญชา
เช็คประวัติผมหน่อยเช็คประวัติผมหน่อย
อ๋อ
อืม
ทำ
เช็คทับทัน
อืม
คนดีขนาดไหนเนี่ย
ได้เลยเช็คที่โรงพยาบาลทับทันเอที่ตำรวจทับทันเช็คได้เลย
ไม่ไม่แล้วแล้วเด็กสองคนนี่คุณ
เราพบเราผู้ปกครองดูแลอยู่
คุณเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ปกครองนี่เดี๋ยวผมขอคุยตามกฎหมายหน่อย
เราได้รับการ ยืนยันจากไอ้ย่าแล้วก็แม่เขาว่าเขาเป็นผู้ปกครองอะไรแบบนี้ ให้คนผู้ดูแลเด็ก
อ่านี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่จังหวัดอุทัยธานีครับท่านผู้ชม
บ้านบ้าน ทีวี
สนับสนุนข่าวโดย